อันนี้ก็เปิดกับปิดพร้อมกันเนาะน้ำก็ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกนะครับระดับน้ำก็เท่าเดิม ก็ถูกต้องนะครับ อ่ะอันนี้ก็ basic นะครับ basic ต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ ผมเอาถังเนี่ยแหละนะครับ ก็คือ โจทย์ก็คือเราอยากจะทำช็อกโกแลต โรงงาน เขาเรียกอะไรล่ะนมช็อกโกแลตนะครับ โดยที่ เรามีช็อกโกแลตกับนมนะครับแล้วก็เราอยากจะเติมนะครับ เติมได้อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะครับ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับว่า กรณีที่ว่าถ้านมกับช็อกโกแลตเนี่ยนะครับน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะครับก็จะมี ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ คำถามคือทำยังไงล่ะนะครับ ออกยังไง คราวนี้ตัวโปรแกรมเราก็น่าจะคล้ายๆเดิมเนาะ ผมอาจจะเอาอันนี้ขึ้นมาเป็นสามอันนะครับ โดยอันแรกอาจจะเป็น เรียกว่า milk นะครับ แล้วก็อันที่สองคือเป็น ช็อกโกแลตนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะทำไปด้วยกันนะครับลองทำไปด้วยกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะทำให้มันซับซ้อนกว่าในในตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ เพราะปกติเนี่ยเราก็ปกติเราจะให้นักศึกษาทำแค่ตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นด้วยแต่ว่าเราทำ simulate ก็อาจจะต้องให้ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ เอ่อตัวนี้ก็คืออยากให้เป็นรวมนะครับก็เป็น ช็อกโกแลต milk นะครับ โอเค ครับอันนี้ก็อาจจะเป็น เดี๋ยวไปปรับตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรก็ผมสร้างใหม่หมดเลยดีกว่าเนาะก็คือ milk นะครับ milk เป็น integer นะครับเริ่ม ผมเริ่มที่สิบแล้วกันนะครับผมไม่อยากเริ่มที่ศูนย์ เต็มได้แค่ห้าสิบนะครับ โอเคแล้วก็ milk นะครับแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ อันนี้เนี่ยก็เชื่อมกับ milk ใช่ไหม อันนี้ก็เชื่อมกับช็อกโกแลตนะครับ ส่วนอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะบวกได้ไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู โอเค ลองรันก่อนก็ได้นะครับ โอเคสิบ สิบ ยี่สิบนะครับเรียบร้อยแสดงว่าบวกได้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนสีซะหน่อยได้ไหม อันนี้เป็น milk นะครับก็น่าจะเป็นสีขาว อันนี้เป็น ช็อกโกแลตนะครับเอาเป็นสี สีดำนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวรวมเอาเป็นสี น้ำตาลแล้วกันนะครับ คราวนี้ ตัวปุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีสามปุ่ม เนาะ ก็อาจจะเป็นสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองสวิตช์สามแล้วกันนะครับ ก็คือจะมี อันนี้จะเปลี่ยนเป็น milk นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สร้างอีกปุ่มหนึ่งเนาะเป็น เอส ดับเบิลยู สาม นะครับ boolean นะครับโอเค อันนี้ก็คือ สวิตช์สามนะครับ output โอเค อันนี้น่าจะ น่าจะพอทันอยู่เนาะผมจะเอาคล้ายๆเดิมนะครับก็คือ มีท่อสองอันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น milk in นะครับ แล้วก็ ช็อกโกแลต in นะครับ แค่นี้แล้วกัน เอ่อ milk นะครับก็เชื่อมกับ สวิตช์หนึ่งใช่ไหม เป็นสีขาว ช็อกโกแลตนะครับก็ สีดำแล้วกัน คราวนี้ <coughs> ระดับน้ำเนี่ยถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับ เราก็ทำ เหมือนเดิมนะครับก็คือ percentage fill นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น milk บวก ช็อกโกแลตนะครับ ลองทำง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ มาไหมนี่ เอ่อเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้ย อ่ะยัง ผิดมีผิดพลาดหลายจุดนะครับก็คือ อย่างตอนแรกนะครับมิ้ว กับสวิตช์หนึ่งใช่ไหม แต่ว่าช็อกโกแลตนะครับกับ ต้องกับสวิตช์สองนะครับ คราวนี้นะครับ ตัว script ใช่ไหม ตัว script ก็ต้องปรับนะครับ ก็ copy วางก็ได้นะครับ ถ้ากดสวิตช์หนึ่งนะครับก็ มิลใช่ไหม เอาบวกสองแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้ากดสวิตช์สอง ก็คือ ช็อกโกแลต ลบสอง บวกสองนะครับ ถ้ากดสวิตช์สามนะครับ ก็ ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ช็อกโกแลต ลบหนึ่ง ก็คืออยากให้ค่อยๆค่อยๆปล่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ